เหลืออีก2กลุ่มยอมเนาะยอมเนาะยอมไหมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมมาแล้ว6ครับ6นั่นหมายความว่ากลุ่มที่อะไรมา7มาแล้ว5 6มายังครับ6ยังไม่มา6ยังมาแล้วครับมาแล้วครับโอเค นะครับ กติกาเรามีอยู่ว่า เดี๋ยวสุขภาพแข็งแรงดีไหมครับสุขภาพแข็งแรงดีนะถ้าหากจะให้วิ่งรอบตรงนี้ก็ยังไหวอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องมี ลีลาท่าทางในการตอนนี้ขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงครับเพราะว่ากลัวว่ามันจะลื่นนะครับขอถอดรองเท้านิดนึงผมจะถามคำถาม นะครับผมจะถามคำถามแล้วจะมีคำตอบให้ท่านเลือกอยู่นะครับคำตอบที่ให้ท่านเลือกถ้าท่านคิดว่าคำตอบไหนคือคำตอบที่ตรงกับคำถามนี้นะครับ ถ้าตอบถูกกลุ่มนั้นจะได้100คะแนนไปมีทั้งหมดประมาณ10ข้อนะครับมีประมาณ10ข้อก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะได้กี่คะแนนอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นอ่ะทีมงานครับขอตัวเลือกนิดนึงครับตัวเลือกคือกระดาษมาวางนิดนึงครับ กระดาษมาเลย วางไว้บริเวณด้านหน้าเพราะฉะนั้นสมาชิกที่อยู่กลุ่มอื่นๆก็สามารถ บอกได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับอะไรอยู่ไหนถ้าคิดว่าใช่ยืนไปยืนเหยียบไว้ที่คำตอบนั้นเลยนะครับคำตอบไม่ต้องไปไกลมากเดี๋ยว แค่นี้ก็หอบแล้วนะครับมาใกล้ๆหน่อยนะครับโอเคนะครับก็จะมีตัวคำอะไรต่างๆไว้ให้กับท่านนะครับ โอเคที่เกี่ยวข้องกับใน core value นั่นแหละนะครับโอเคนะครับ ตัวอย่างเช่นคำถามง่ายๆสมมุติว่า ค่านิยมในองค์กร ที่เป็นอักษรย่อ ที่แปลที่มาจาก ที่ภาษาไทยเนี่ยเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษที่มาจากภาษาไทยคำว่ามุ่งผลสัมฤทธิ์เนี่ยคือตัวอะไรอย่างเดียวนี่คือตัวอย่าง ง่ายเกินไปง่ายเกินไปโอเคนะครับไม่ลื่นนะไม่ลื่นนะท่านได้ปุ๊บท่านก็ไปยืนเหยียบที่คำนั้นเลยถ้าตอบถูกก็ได้คะแนนไปเลย100คะแนนโอเค เกรงว่าท่านจะรู้ว่าอะไรอยู่ไหนเราเลยมีฉากกั้นไว้นิดนึง โอเคนะครับ อะไรนะครับถ้าเป่านกหวีดปิ๊บฉากมันจะลงมาทันทีนะครับแล้วก็ท่านก็ไปยืนเหยียบมาเลยว่าอันไหนที่คิดว่ามันตรงกับคำตอบนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว คำถาม ข้อแรกนะครับถามว่า ค่านิยมในองค์กร ที่มี อักษรย่อ นะครับอักษรย่อ ตรงกับความหมายภาษาไทยที่บอกว่าคิดพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวป้าเดี๋ยว นะครับอย่างต่อเนื่องคืออักษรย่อตัวไหนไปเลยครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยว ไปอยู่ตรงนู้น เราจะมีเพียงแค่100คะแนนเพราะฉะนั้นคนที่ได้100คะแนนเต็มๆแหมพยายามเอานิ้ว อยากได้อะไรเนี่ยกอดพี่เขาขนาดนี้ นะครับโอเค งั้นผู้ที่มีอ่ะกลุ่มที่อะไรครับ3 5 6 3 5 6 100คะแนนครับ3 5 6 100คะแนนครับโอเค นั่นคือตัวอะไรครับตัวอะไรครับ ตัว C นะครับตัว C ตัว C โอเคข้อต่อไป คราวนี้เพียงแค่1คนเท่านั้นนะครับที่ไปถึงก่อนจะได้แค่100ที่เหลือไม่ได้แล้วนะครับข้อต่อไปแล้วไอ้ตัว C เนี่ยมันแปลภาษาอังกฤษมาจากคำว่าอะไรเร็ว คนเดียว หมายเลขอะไรกลุ่มอะไรครับกลุ่มหนึ่งมาจากภาษาอังกฤษคำว่าอะไรครับ มาจากภาษาอังกฤษคำว่าอะไรครับ Continue continuous นะครับโอเคกลุ่มที่อะไรครับกลุ่มที่อะไรครับกลุ่มที่หนึ่งโอเคนะครับ เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ เปลี่ยนเท้า กลัวไม่ไหวแล้วจะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ โอเคนะครับต่อไป คำภาษาไทย ที่แปลมาจากอักษรย่อ ตัว V นะเดี๋ยวนะ นึกก่อนคืออะไรนะคือนะภาษาไทยที่แปลมาจากอักษรย่อตัว V ผมจะถามภาษาไทยนะ ให้ไปเหยียบที่คำภาษาไทยคำนั้นนะเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูก่อนว่า V คือคำว่าอะไร V คือคำว่าอะไรนะครับ V คือคำว่าอะไรนะพวกเราสามารถช่วยได้แต่ว่าช่วยเป็นเขาเรียกอะไรช่วยโกงได้อะช่วยเป็น โอเค ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยมี โอเค V นะครับ V ให้ไปเหยียบที่ภาษาไทยที่ตรงกับคำว่า V นะภาษาไทยไปหาภาษาไทยนะครับ V ย่อมาจากอะไรนะแล้วก็ไปเหยียบที่ภาษาไทยนะครับโอเค พร้อมแล้ว โอ้โห ดีนะเท้าไวกลุ่มที่เท่าไหร่ครับกลุ่มที่เท่าไหร่ครับ กลุ่มที่7 100คะแนนครับ100คะแนนครับ100คะแนนครับ ต่อไป โอ้โห มีบางกลุ่มขอแว่น ใส่แว่นเลยมองไม่เห็นมองไม่เห็นต่อไปครับ เป้าหมายของนโยบายโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับสายใยรักแห่งครอบครัวคือคำว่าอะไรเป้าหมายเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับอันนี้กลุ่มที่เท่าไหร่ครับกลุ่มหนึ่งตัด100คะแนนครับ เพราะว่าที่โกงครับสมาชิกเขาวิ่งเล่นอยู่ในนี้กลุ่มหนึ่งตัด100นะครับกลุ่มหนึ่งตัด100แหม มันจะมากินนมแม่อยู่นะครับ นมแม่เตือนใช่ไหมเตือนนะ ไม่เป็นไรแทนที่จะได้100กับโดนตัด100ต่อไป คำต่อไปภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษที่ คำภาษาอังกฤษที่แปล มาจากภาษาไทยภาษาไทยแปลว่านะสร้างสรรค์งานใหม่ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรเร็ว เอาภาษาอังกฤษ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 สร้างสรรค์งานใหม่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 สร้างสรรค์งานได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ยัง มีไหม ภาษาอังกฤษสร้างสรรค์งานใหม่เอ้าลืมใส่เหรอโอเคลืมใส่ลืมเอามากลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม เอ้าภาษาอังกฤษไม่มีเอาอักษรย่อก็ได้ครับเอาอักษรย่อก็ได้ คือตัวอะไรครับ ไอย่อมาจากคำว่า innovation กลุ่มที่เท่าไหร่ครับกลุ่มที่5กลุ่มที่5โอเคโอเค เอาละ หลายคนเคืองแล้วฉันไม่ได้สักรอบนึงวิ่งไม่ทันนะครับ เอาละต่อไป คิดว่าในแต่ละตัวแทนแต่ละกลุ่มคิดว่าสิ่งที่มาในกิจกรรมใน2วันนี้เนี่ย เราต้องการมุ่งในเรื่องของอะไรเชิญครับ ยินดีด้วยครับท่านทำได้แล้วครับท่านทำได้ กลุ่มที่เท่าไหร่ครับ กลุ่มที่2หลังจากที่ได้แว่นตามาเนี่ยก็มีประสิทธิภาพขึ้นเยอะนะครับโอเค ต่อไป คำว่า ตัวอักษรตัว E นะครับ ย่อมาจากคำ ภาษาอังกฤษและภาษาไทยตรงกับคำไหนทั้งสองคำนะทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลยนะครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ ปึ๊บหนึ่งปึ๊บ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 อยู่ไหนอยู่ไหนครบแล้วอ๋อเดินลากมาเลยนะครับสองคำนะครับก็คือ ethic กับอะไรแปลว่าจรรยาวิชาชีพกลุ่มที่เท่าไหร่ครับกลุ่ม4กับกลุ่ม5โอเคเอาละ